สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับร้าน Tzarbikeshop นะครับผมก็วันนี้เนี่ยมีตัว Kawasaki Ninja สี่ร้อย นะครับผมช่างหน่อยครับวันนี้เขาเข้ามาทำอะไรครับผมกับ Ninja สี่ร้อย
อ่าเข้ามารับการเปลี่ยนยางหลังนะครับ
คันนี้ อ่าครับผมก็เขาเลือกใช้เป็นยี่ห้อไหนครับผม
อ่าเป็น Pirelli นะครับตัว Pirelli
อ่าก็จะเป็นตัว Pirelli Angel City นะครับผมก็เดี๋ยวเป็นตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมไป ให้ดูอีกทีนะครับผมอ่าแล้วอันนี้เราต้องจดทุกครั้งด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับอ่าเป็นตรวจอ่าเช็ครถนะครับทุกคันนะครับที่เข้ามาทางร้านนะครับ
อ่าครับผมทางร้านเราก็จะมีบริการตรวจเช็คเบื้องต้นให้ทุกคันนะครับผมก่อนเริ่มการทำงานนะอ่าอันนี้ช่างหนุ่ยก็ได้ทำการถอดเอาตัวล้อเดิมออกมานะครับผมก็ยางเดิมของเขาก็จะเป็นตัว Rosso Sport นะครับผมแต่ว่าวันนี้เขาจะเลือกใช้เป็นตัว Angel City นะครับผมจริงๆราคามันก็ใกล้กันนะเกรดก็ใกล้ๆกันนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวยางที่ลูกค้าเลือกใช้แบบที่ผมบอกนะก็จะเป็นตัว Angel City เบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบขอบสิบเจ็ดนะครับผมก็ยางเดิมเขาก็เป็นตัวเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะก็สำหรับลูกค้าบางคนที่บอกว่าอยากจะอัพเป็น oversize เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับผมเพราะว่ามันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะใช่ไหมครับช่างหน่อย
ใช่ครับ
ก็เวลาใส่ยางก็แนะนำให้เป็นตัวยางเดิมเบอร์เดิมใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ก็ได้เอายางขึ้นตัวเครื่องถอดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าเวลาถอดนี่เราต้องงัดตัวนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับงานตัวบนนะครับ
อ่าก็สังเกตนะครับผมเวลาผมงัดขอบยางนะผมก็จะงัดกับตัวเหล็กของตัวเครื่องนะก็จะไม่โดนแม็กนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ถ้ามาเปลี่ยนที่ร้านก็มั่นใจได้เลยว่าแม็กไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับ อ่าแล้วเราก็หมุนออกได้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับหมุนออกได้เลยครับ
อ่าก็ทำอย่างนี้ทั้งด้านบนและด้านล่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนกันเลยนะครับ วิธีสังเกตตัวยางใหม่นะครับหรือสัปดาห์นะครับที่ผลิตนะครับตัวข้างหน้านะครับสองสามเป็นตัวสัปดาห์นะครับบอกสัปดาห์ตัวหลังสองสามจะเป็นบอกปีนะครับ
อ่าครับผมก็ยางของทางร้านนะจะเป็นยางสั่งใหม่ตลอดนะครับผมไม่ใช่ยางคลังสต็อกนะก็สังเกตดูเป็นของปียี่สิบสามนะครับผมก็ก็ยางตัวนี้ก็จะลายประมาณนี้นะครับผมเป็นลายแบบว่ารีดน้ำดีนะก็เป็นยางยอดนิยมสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับผมอ่าช่างหน่อยครับแล้วถ้าแบบว่าลูกค้าอยากจะมาเปลี่ยนเนี่ยไอตัวยางเส้นเนี้ยประมาณราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าราคาตัวนี้นะครับอยู่ประมาณ สามพัน ถ้วนๆนะครับอ่าเป็นยางหลังอย่างเดียวนะครับเส้นเดียวนะครับ
อ่าตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับผมสำหรับตัวยางหลังเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบของ Pirelli ลาย Angel City ตัวนี้นะครับผม
อืม
อ่าทำไมตัวนี้เราต้องทาขอบยางอย่างนี้ด้วยครับผม
อ่ากันตัวยางฉีกขาดนะครับตัวนี้ที่ทานะครับ
อ่าแล้วมันก็จะทำให้ขึ้นขอบง่ายด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ครับ
อ่าก็ครีมที่ใช้ทาขอบยางก็จะเป็นพวกไข่ปลาวาฬพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นของเฉพาะที่ใช้ในการใส่ยางนะ อ่าตอนนี้ก็กำลังใส่ยางใหม่นะครับผมก็สังเกตดูให้ดีนะไอตัวที่ใช้รองตัวขอบแม็กนะครับผมมันจะมีเป็นตัวยางอย่างนี้นะก็รับรองนะครับผมว่าขอบแม็กไม่เป็นรอยอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าแล้วอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
อ่าถ่วงล้อนะครับอ่าเราเปลี่ยนยางทุกครั้งต้องถ่วงล้อทุกครั้งนะครับ
อ่าครับผมอันนี้ก็ถ่วงล้อก็สำคัญนะครับผมก็เวลาเปลี่ยนยางเนี่ยก็แนะนำให้ถ่วงล้อทุกครั้งนะครับผม เพื่อป้องกันอาการรถส่ายหรือว่ารถหน้าไม่นิ่งนะครับผมเวลาขับด้วยความเร็วสูงๆนะ อ่าก็ร้านของเรานะถ้าถอดแกนออกมาแล้วแกนแห้งเราก็จะมีการอัดจาระบีให้ใหม่ด้วยนะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยฟรีนะครับผมไม่คิดค่าบริการเพิ่มนะก็เป็นการดูแลลูกค้าไปนะครับผมก็อยากให้ลูกค้า ได้ใช้งานรถได้อย่างดีที่สุดนะครับผม อ่าทีนี้ก็ใส่คืนได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าก็สังเกตให้ดูลายยางของตัวนี้อีกทีนะครับผมก็จะเป็นยางร่องลึกกับลายถี่นะครับผมตัวนี้ก็จะรีดน้ำได้ดีนะอายุการใช้งานค่อนข้างยาวเลยนะครับผมประมาณ สองถึงสามหมื่นโลได้เลยนะก็ร้านของเราจะตั้งอยู่ที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยสามารถ search Google Maps ได้เลยนะครับผมจะ search ว่า Tzarbikeshop นะครับผมก็จะเจอใน Google Maps เลยนะครับผมก็ทางร้านของเราเนี่ยจะรับทำเกือบทุกอย่างเลยนะครับผมเป็นพวกยางช่วงล่างโช้คน้ำมันเครื่องเบรกก็รับทำหมดเลยนะครับผม อ่าก็สำหรับใครที่สนใจคลิปแนวนี้หรือว่ามีข้อสงสัยหรือว่าสามารถปรึกษาเรื่องรถอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ